เคยไหม ที่คุณรู้สึกเครียด วิตกกังวล หรือหงุดหงิดจากความคิดบางอย่าง เช่น คิดว่างานที่ทำอาจไม่ดีพอ หรือกลัวว่าจะทำผิดพลาด วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหลักการง่ายๆ ที่ว่า you feel the way you think หรือแปลตรงตัวคือ คุณรู้สึกตามที่คุณคิด หลักการนี้มาจากทฤษฎี Cognitive Behavioral Therapy หรือ ซี บี ที ที่ว่าความคิดของเราจะส่งผลโดยตรงต่อความรู้สึก เช่น ถ้าคุณคิดว่า ฉันคงทำไม่ได้แน่ๆ คุณจะรู้สึกหมดหวังและเครียด แต่ถ้าคุณคิดว่า ฉันจะลองพยายามให้ดีที่สุด ความรู้สึกของคุณจะผ่อนคลายขึ้นทันที ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติคุณต้องพรีเซนต์งานต่อหน้าคนเยอะๆ ถ้าคุณคิดว่า ฉันทำไม่ได้ คุณจะเริ่มรู้สึกกังวล แต่ถ้าคุณเปลี่ยนมาคิดว่า ฉันเตรียมพร้อมมาอย่างดีแล้ว ความกังวลของคุณก็จะลดน้อยลง ลองดูสถานการณ์ในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณคิดว่า วันนี้ต้องแย่แน่ๆ คุณก็จะรู้สึกเครียด แต่ถ้าคุณลองคิดใหม่ว่า วันนี้จะเป็นวันที่ดีได้ คุณจะรู้สึกดีและมีพลังมากขึ้น ความคิดของคุณคือสิ่งที่กำหนดความรู้สึกในแต่ละวัน หรืออย่างเช่น ถ้าคุณคิดว่า ฉันไม่มีทางทำสำเร็จ คุณก็จะรู้สึกหมดแรง แต่ถ้าคุณเปลี่ยนมาคิดว่า ฉันจะทำให้ดีที่สุด แม้ผลลัพธ์จะไม่เป็นไปตามที่หวัง ความรู้สึกของคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ทีนี้ลองมาดูวิธีปรับเปลี่ยนความคิดเพื่อเปลี่ยนความรู้สึก เทคนิคง่ายๆที่คุณสามารถลองได้ คือการตั้งคำถามกับความคิดของตัวเอง เช่น ถ้าคุณคิดว่า ฉันทำไม่ได้ ให้ถามตัวเองว่า แล้วเคยมีหลักฐานอะไรบ้างที่บอกว่าทำไม่ได้จริงๆ หรือบางครั้งการคิดแบบสุดโต่งทำให้เรารู้สึกเครียด ลองปรับเป็นความคิดที่สมเหตุสมผลมากขึ้น เช่น ฉันอาจทำพลาดได้ แต่ฉันก็จะพยายามให้ดีที่สุด อีกวิธีหนึ่งคือการคิดในแง่บวก เช่น แทนที่จะคิดว่า ฉันต้องทำให้ดีที่สุด ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกกดดัน ลองเปลี่ยนมาเป็น ฉันจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ฉันทำได้ จะทำให้คุณรู้สึกสบายใจมากขึ้น สรุปก็คือ ความคิดมีพลังในการควบคุมความรู้สึกของเรา คุณสามารถปรับเปลี่ยนความคิดเพื่อสร้างความรู้สึกที่ดีขึ้นได้ อย่าลืมว่าคุณเป็นคนที่มีอำนาจในการจัดการกับความคิดของตัวเอง ลองนำวิธีที่เราแนะนำไปใช้ดู แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตประจำวันของคุณ ดังคำกล่าวที่ว่า เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนชีวิตคุณ